สวัสดีครับท่านสมาชิกธนาคารความสุขแล้วก็ผู้ที่สนใจ ชื่นชอบในการฟังนิทานธรรมทุกท่านนะครับนี่คือกิจกรรมการเล่านิทานของ ผมเอ็ดดี้พิทยากร ทางเพจธนาคารความสุขแล้วก็ ทาง Clubhouse นะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านเข้าห้องได้นะครับถ้า ต้องการฟังนิทานเรื่องของ ท่านหมอชีวกโกมารภัจจ์ตอนที่สองนะครับเนี่ย ขอโทษด้วยที่มาช้านะครับวันนี้นะครับเอาละครับเพื่อไม่ให้มันยืดเยื้อและดึกมากไปกว่านี้ก็จะเริ่มเล่า เอ่อเรื่องของ หมอชีวกโกมารภัจจ์ต่อเป็นตอนที่สองต่อจากเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ค้างไว้ถึงตอนที่หมอชีวกเนี่ยรักษาเศรษฐีคฤหบดีนะ ของเมืองราชคฤห์ได้สำเร็จนะครับนะที่ว่าต้องนอน นอนตะแคง ซ้ายเจ็ดวันนอนตะแคงขวาเจ็ดวันนอนหงายเจ็ดวันอะไรเงี้ยนะครับนะ คราวนี้มาถึงเอ่อเป็นเคสของการรักษา ลูกเศรษฐีบ้างนะครับนะลูกเศรษฐีชาวพระนครพาราณสีซึ่งเล่นกีฬาแบบว่าตีลังกาอะไรพวกนี้นะอ่า ถ้าสมัยนี้ก็ต้องประมาณพวก ยิมนาสติกอะไรพวกนี้นะฮะ ปรากฏว่าเขาป่วยนะฮะป่วยเป็นโรคเนื้องอกที่ลำไส้นะครับนะอาหารที่กินเข้าไปเนี่ยก็เกิดอาการไม่ย่อยนะฮะและทำให้ขับถ่ายนะทั้งหนักทั้งเบาเนี่ยไม่สะดวกเลยนะและด้วยอาการที่มีเนื้องอกที่ลำไส้เนี่ยเธอจึง มีเริ่มมีลักษณะซูบผอมลงนะแล้วก็เศร้าหมองมีผิวพรรณซูบซีบ ซูบซีดเหลืองตัวเหลืองขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เริ่มเห็นแบบว่าเส้นเอ็นปูดโปนขึ้นมาตามตามผิวหนังนะเพราะว่ามันกินอะไรไม่ได้นะฮะ ตอนนั้นเนี่ยเศรษฐีแห่งนครพาราณสีก็มีความปริวิตกกังวลไปเนี่ยว่าโอ้ลูกชายของเราเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างนี้นะครับ ถ้ากินอาหารอะไรก็ไม่ได้นะเห็นทีท่าทางจะรอดยากอะไรทำนองนี้ก็เริ่มกังวลนะทีนี้พอเริ่มกังวลทำยังไงก็เริ่มหาวิธีที่จะรักษานะ ก็ได้ยินข่าว ชื่อเสียงของหมอชีวกโกมารภัจจ์ผู้เป็นหมอเทวดาเป็นแพทย์ประจำตัวพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับเลย คิดว่าถ้าสามารถไปขอให้หมอชีวกมารักษาลูกเราได้นะก็มีโอกาสรอดเนาะแต่ตอนนั้นเนี่ยเศรษฐีชาวพระนครราชคฤห์ก็เคยมาเข้าเฝ้า แล้วก็ไป คือคือเคยมารักษาใช่ไหมเออคือหมอชีวกเคยไปรักษาเศรษฐีแห่งนครราชคฤห์อย่างเงี้ยนะครับก็เลยไป เอ่อ ขอให้เศรษฐีชาวเมืองราชคฤห์เนี่ยช่วยนะครับช่วยไปขอพระราชทานมาให้ พระพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยก็รับสั่งให้หมอชีวกโกมารภัจจ์นะครับให้เดินทางไปยังเมืองนครพาราณสีเพื่อจะไปรักษาลูกของเศรษฐีที่ว่าเนี่ยนะครับนะ <coughs> หมอชีวกโกมารภัจจ์ก็ทูลรับสนองพระบรมราชโองการนะแล้วก็เดินทางไปยังพาราณสีไปถึงก็ไปตรวจดูอาการลูก ของลูกชายเศรษฐีเนี่ยนะครับนะดูว่ามีอาการผิดแปลกอย่างไรบ้างนะครับนะแล้วก็ เชิญให้ผู้คนที่มามุงดูเนี่ยออกไปก่อนนะ จากนั้นก็ขึงม่านนะครับมัดตัวลูกเศรษฐีไว้กับเสานะ แล้วก็ให้ภรรยาของเอ่อลูกเศรษฐีเนี่ยนะ ยืนอยู่ข้างหน้าสามีนะตัวหมอชีวกนั้นก็ผ่าหนังท้องครับแล้วก็นำเนื้องอกที่ลำไส้ออกมาให้ภรรยาของลูกเศรษฐีเนี่ยดูว่า เธอจงดูความเจ็บป่วยของสามีเธอนะนะ บรรดาอาหารนะจะเป็นข้าวยาคูก็ดีข้าวสวยที่สามีเธอรับประทานก็ดีข้าวยาคูก็เป็นข้าวต้มนะฮะ ข้าวสวยก็เป็นข้าวแบบ ก็ข้าวสวยอะนะ <laughs> ตรงนี้ไม่ต้องแปลนะอ่า เอ่อ อุจจาระคือทานเข้าไปก็จะไม่ย่อยอุจจาระและปัสสาวะออกก็ไม่สะดวกเพราะว่าโรคนี้เนี่ย สามีเธอจึงซูบผอมเศร้าหมองนะครับและมีผิวพรรณซูบซีดนะครับ แล้วก็ตัวเหลืองขึ้นตัวเ, เริ่มมีไอเนื้อเส้นเอ็นเนี่ยปูดโปนขึ้นมานะพอบอกอย่างดังนี้แล้วก็จัดการตัดเนื้องอกในลำไส้ที่ว่านั้นออกนะครับ อสอดใส่ลำไส้กลับเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็เย็บหนังท้องทายาสมานแผลให้เรียบร้อยต่อมาไม่นานเท่าใดนักนะเศรษฐีบุตรชาวพาราณสีเนี่ยนะครับก็หายมีอาการ ปกตินะครับคือหายอะนะครั้งนั้น เศรษฐีแห่งเมืองพาราณสีนั้นก็คิดว่าถ้าเกิดว่า ลูกชายของเราหายจากโรคแล้วเนี่ยก็จะให้รางวัลเป็นเงิน หนึ่งหมื่นหกพัน กษาปณ์นะครับนะ หรือจะเรียกกหาปณะก็ได้นะมันเป็นหน่วยของสมัยนู้นเขานะครับหมอชีวกเนี่ยรับเงินเรียบร้อยแล้วก็กลับมายังเมืองราชคฤห์ตามเดิมนะครับเนี่ยก็รักษาผ่านไปได้อีกเคสหนึ่งคราวนี้มีผ่าผ่าท้องนะฮะ เคสก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้มีผ่ากะโหลกศีรษะนะครับ คราวนี้มาถึงเคสต่อมานะครับ ก็เป็นเรื่องของพระเจ้าจันทปัตโชตนะเป็นพระราชาแห่งกรุงอุเชนีนะครับ กรุงอุเชนีก็เป็นเมืองใหญ่อีกเมืองหนึ่งนะตอนนั้นเนี่ยทรงประชวรเป็นโรคอะไรเป็นดีซ่านนะเป็นโรคผอมเหลืองนะผอมเหลืองนี่ผมตีความเอาเองว่าน่าจะเป็นดีซ่านนะครับนะ แล้วก็นายแพทย์ใหญ่ๆนะมีชื่อเสียงหลายๆคนพากันมารักษาแล้วก็ไม่หายนะครับอันนี้ตามสูตรเลยนะครับถ้าฟังเรื่องมาตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยก็จะต้องเข้าทำนองนี้นะฮะคือพอรักษาไม่หายแล้วทำยังไง ก็ เสียสตางค์ไปจำนวนมากนะ ต่อมาพระเจ้าจันทปัตโชตก็เลย ส่งราชทูตนะครับถือพระราชสารมาให้กับพระเจ้าพิมพิสาร มีใจความว่าหม่อมฉันเจ็บป่วยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะขอพระราชทานให้พระองค์ส่งหมอชีวกมารักษาหม่อมฉันด้วยเถิดนะ พระเจ้าพิมพิสารก็ใจดีอยู่แล้วนะก็สั่งให้หมอชีวกเดินทางไปยังกรุงอุเชนีเพื่อไปรักษาพระเจ้าจันทปัตโชตนะ หมอชีวกนั้นก็เดินทางมายังเมืองอุเชนีแล้วก็เข้าเฝ้าพระเจ้าจันทปัตโชตตรวจดูอาการท่านนะฮะ นะดูว่าท่านป่วยยังไงบ้าง แล้วก็กราบทูลนะบอกว่าขอเดชะ อาการของพระองค์ไม่มีอะไรน่ากังวลเลยนะ เ, เพียงแต่หม่อมฉันเนี่ยจะปรุงยาให้นะ แล้วก็ถ้าปรุงยาเสร็จแล้วพระองค์เสวยก็จะหายทันทีนะครับนะ พระเจ้าจันทปัตโชตก็รับสั่งบอกว่า หมอนะปรุงยาอะไรก็ได้นะเราว่ากินยาไม่ยากหรอกแต่ขออย่างเดียวเท่านั้นเองให้ท่านงดเว้นเนยใสเสียนะครับเพราะว่าจะรักษาเอาส่วนผสมอะไรมาเราก็ไม่ว่าแต่ถ้าเอาเนยใสมาเรากินไม่ได้เพราะว่าเนยใสนั่นเป็นของที่เราเกลียดมากนะฮะ เรากินทีไรแล้วเราจะอ้วกทุกทีเลยอะไรทำนองนี้นะ ขณะนั้นเองครับหมอชีวกโกมารภัจจ์ก็มีความกังวลขึ้นมาบอกว่า พระราชาพระองค์นี้เนี่ยทรงประชวรด้วยอาการเช่นนี้เนี่ยหากเราไม่ ใช้เนยใสในการปรุงยาก็ไม่อาจจะรักษาพระองค์ให้หายจากโรคนี้ได้นะครับนะก็เลยคิดว่ายังไงก็ตามเราจะต้องใช้เนยใสแต่เราจะใช้วิธีหุงคือนึ่งนะฮะให้เนยใสเนี่ยมีสีและกลิ่นรสเหมือนกับน้ำฝาด ดังนี้แล้วก็ เขาใช้คำว่าหุงอ่ะ หุงเนี่ยมันผมผมเลยเข้าใจเอาว่าหุงเนี่ยมันมีอาจจะต้มก็ได้นะคือทำให้สุกก็แล้วกันนะอ่ะ ด้วยใส่ไอ้ ยา อะไรโน่นนี่สมุนไพรอะไรเข้าไปเนี่ยนะฮะ ให้มีสีกลิ่นและรสเหมือนกับน้ำฝาดนะ ครั้นแล้วก็ฉุกคิดได้ว่านะ เนยใสที่พระราชาพระองค์นี้เสวยแล้วเนี่ยเมื่อต่อให้ไม่ได้ไม่รู้ในตอนแรกแต่ว่าพอย่อยเสร็จแล้วก็จะทำให้เรอออกมาและเรอออกมาเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นเนยออกมานะครับนะ พระเจ้าอยู่หัวพระองค์นี้เนี่ยทรงเกรี้ยวกราดยิ่งนักนะ เห็นทีจะพึง สั่งประหารเราเสียก็ได้นะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราควรจะ ทูลลาไว้ก่อนนะ คือ คือแบบว่าหาวิธีแบบว่าทางหนีทีไล่ไว้ก่อนนะวันต่อมาจึงเข้าไปในราชสำนักเข้าเฝ้าพระราชาพระเจ้าจันทปัชโชตแล้วก็กราบทูลว่าขอเดชะ พวกข้าพระพุทธเจ้าเนี่ยชื่อว่าเป็นนายแพทย์นะนะ นายแพทย์บางครั้งเนี่ยอาจจะจำเป็นจะต้องไปหารากไม้ อะไรมาผสมยาเป็นชั่วเวลาแบบว่าฉุกละหุกนะคือมันจะหาไว้ล่วงหน้าไม่ได้นะพอช่วงเวลาที่เหมาะสมเนี่ยจะต้องใช้รากไม้ผสมยาก็จะต้องออกไปหามาให้มันอยู่ในสภาพที่ใหม่สดที่สุดอะไรทำนองนี้ก็เลยบอกว่าขอประทานพระบรมราชวโรกาสนะ ให้มีพระราชโองการตรัสสั่งให้เจ้าพนักงาน ในโรงราชพาหนะและประตูทั้งหลายว่าหากหมอชีวกต้องการเดินทางไปด้วยพาหนะใดก็ตาม ก็ขอให้อนุญาตนะ ไปด้วยเวลาออกไปเวลาไหนประตูไหนทางไหนด้วยวิธีไหนก็ขอให้อนุญาตให้เจ้าพนักงานในโรงราชพาหนะนั้นจัดเตรียม อำนวยความสะดวกให้ตามที่หมอชีวกกราบทูลขอไว้ตาทุกประการนะครับนะพระเจ้าจันทปัชโชตก็เลยมีพระราชดำรัสนะรับสั่งไปนะตามที่หมอชีวกขอคราวนี้หมอชีวกหาทางหนีเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ตอนนั้นเนี่ยพระเจ้าจันทปัชโชตเนี่ยมีช้างพังอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่าภัททวดี ช้างตัวนี้เนี่ยเดินทางไกลได้วันละห้าสิบโยชน์นะฮะเออเดินเดินได้เร็วแล้วก็ คือฝีเท้าดีนะฮะจึง จากนั้นหมอชีวกโกมารภัจจ์ก็ได้ทูลถวายเนยใสนั้นแด่พระเจ้าจันทปัชโชตนะ แล้วก็กราบทูลว่า ขอให้พระองค์เนี่ยจงเสวยน้ำฝาดเถิดนะพูดว่าเป็นน้ำฝาดนะเนี่ยถามว่าหมอชีวกโกหกไหมโกหกนะครับนะแต่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไว้ลายของจริงคือ ไม่ใช่ไว้ลายตายตายแบบชายชาติทหารอะไรเงี้ยนะไม่ใช่ ไว้ลายคือโกหกสีขาวนะที่ที่สัปดาห์ที่แล้วมีคนถามเรื่องนี้มานะ กรณีเนี่ยจะเข้าข่ายไว้ลายอย่างเดียวก็คือว่า ไม่ได้ทำไปเพื่อเอ่อ เป็น เขาเรียกว่าไงเอาประโยชน์ เข้าตัวนะ คือหมอเนี่ย ต้องการให้คนไข้กินยาเข้าใจไหมครับท่านต้องการให้คนไข้กินยาเพราะฉะนั้นท่านรู้ว่าคนคนไข้เนี่ยถ้ารู้ว่ามีเนยใสคนไข้จะไม่ยอมกินแล้วคนไข้ก็จะไม่หายเพราะฉะนั้นท่านก็เลยยอมโกหกนะว่าเนี่ยเป็นน้ำฝาดนะครับนะ เมื่อ ให้พระเจ้าจันทปัตโชตเสวยแล้วก็รีบเดินทางไปโรงช้างแล้วก็เดินทางหนีออกจากพระนครไปนะ ขณะเดียวกันนั้น ครู่เดียวที่เนยใส เข้าไปถึงท้องของพระเจ้าจันทปัตโชตก็เริ่มมีการย่อยนะพอย่อยปุ๊บก็ทรงเรอออกมาฮะพระเจ้าจันทปัตโชตจึงรู้ว่าโดนหมอชีวกเนี่ยหลอกให้กินเนยใสแล้วนะโกรธมากนะฮะรับสั่งแก่มหาดเล็กว่า เจ้าทั้งหลายนะเราถูกหมอชาติชั่วคนนี้ลวงให้ดื่มเนยใสนะพวกเจ้าจงไปตามจับตัวหมอชีวกมาให้เร็วไวบัดนี้นะ มหาดเล็กก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์นะหมอชีวกหนีออกจากพระนครไปโดยช้างภัทวดีแล้วพระเจ้าข้านะ ขณะนั้นเองครับพระเจ้าจันทปัตโชตนั้นมีมหาดเล็กนะ ชื่อว่ากากะนะ กากะนั้นเกิดจาก ครึ่งคนครึ่งอมนุษย์นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอมนุษย์ที่ว่าเนี่ยหมายถึงอมนุษย์จำพวกไหนนะเพราะว่าอมนุษย์แปลว่า ใครก็ตามที่ไม่ใช่มนุษย์เขานับเป็นหมดนะ ช้างม้าวัวควายสัตว์เดรัจฉานนี่ก็เป็นอมนุษย์นะเทวดายักษ์พวกนี้ก็เป็นอมนุษย์นะ เอาเป็นว่ากากะเนี่ย เป็นลูกครึ่งนะเกิดจากมนุษย์ครึ่งหนึ่งแล้วก็อมนุษย์อีกครึ่งหนึ่งนะให้ผมเดาตรงนี้ผมเดาว่ายักษ์นะผมเดาว่ายักษ์นะแต่แต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะอันนี้ไม่รู้เพราะเขาไม่ได้ไม่ได้เจาะจงไว้ แต่กากะเนี่ย ช้างภัทวดีว่าเร็วแล้วสมมุติว่า ภัทวดีเนี่ยความเร็วห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงสมมุตินะอ่ะกากะเนี่ยได้หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงวิ่งเร็วนะวิ่งเร็ว ดังนั้นพระเจ้าจันทปัตโชตจึงรับสั่งกับมหาเล็กกากะบอกว่า ท่านกากะนะท่านจงไปเชิญตัวหมอชีวกกลับมาด้วย คำ กล่าวนี้นะท่านอย่าไปบอกว่า ท่านอย่าไปบอกว่าพระราชาจะประหารนะให้บอกว่าท่านอาจารย์พระเจ้าอยู่หัวรับสั่งให้เชิญท่านกลับไปนะ และ เตือนไว้ด้วยนะครับเตือนมหาเล็กกากะว่าหมอผู้นี้มีเล่ห์เหลี่ยมมารยามากนะเจ้าอย่าได้รับของอะไรของเขา มากินเป็นอันขาดนะครับนะ ครั้งนั้นกากะมหาเล็กก็ได้เดินทางไปจนกระทั่งทันหมอชีวกโกมารภัจผู้ซึ่งกำลังรับประทานมื้อเช้าระหว่าง ระหว่างทางที่เป็นรอยต่อ เขตพระนครโกสัมพีกับทางราชคฤห์เนี่ยนะฮะ จึงได้เข้าไปกราบเรียนหมอชีวกโกมารภัจว่าท่านอาจารย์พระเจ้าอยู่หัวรับสั่งให้เชิญตัวท่านกลับไปขอรับนะ ชีวกก็เลยบอกกับกากะว่า ท่านจงรออยู่นะให้รอเราอยู่ตอนนี้เรากำลังรับประทานอาหารอยู่นะถ้าไม่รังเกียจอะไรเชิญท่านมาร่วมรับประทานอาหารด้วยกันเถิดนะ กากะก็จำคำที่พระเจ้าจันทปัตโชตรับสั่งไว้ได้นะครับว่าไม่ให้รับอาหารมานะ ก็เลยบอกว่า บอกว่าช่างเถิดท่านอาจารย์นะพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยดำรัสสั่งข้าพเจ้าไว้บอกว่า ให้อย่ารับ อาหารอะไรของกินอะไรมาจาก ท่านอาจารย์เป็นอันขาดอย่างเงี้ยนะ ทันใดนั้นเองชีวกโกมารภัจจ์นะก็ได้ใช้วิธีแทรกยาทางเล็บนะคือเอาเอายาเนี่ย เอ่อเข้าไปอยู่ในเล็บเนี่ยนะแล้วก็พางก็เคี้ยวมะขามป้อมและดื่มน้ำ ดื่มน้ำไป แล้วก็ร้องเชื้อเชิญกากะมหาเล็กบอกว่าโอ้ไม่เป็นไรถ้าไม่กินข้าวด้วยกันเพราะว่าพระราชารับสั่งไว้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่า มะขามป้อมเม็ดเดียวเนี่ยคงไม่เป็นไรมั้งเพราะว่ามันช่วยให้ชุ่มคออะไรเงี้ยมันไม่ใช่อาหารหรอกนะ อะไรทำนองเนี้ยกากะมหาเล็กก็เลยบอกว่าเออหมอคนนี้ก็กำลังเคี้ยวมะขามป้อมเหมือนกันนะแล้วก็ดื่มน้ำคงจะไม่มีอะไรที่เป็นโทษหรอกนะตัวเองก็เลยเคี้ยวมะขามป้อมไปครึ่งผลและดื่มน้ำตามไปด้วยนะฮะ มะขามป้อมครึ่งผลที่เขาเคี้ยวนั้นก็เลย ให้ผลยาที่แทรกไว้นะในเล็บเนี่ยแล้วก็เอาเอาไปเคลือบไอ้มะขามป้อมไว้เนี่ยนะ ก็เลยส่งผลนะทำให้เกิดเขาปวดอึฮะนะก็คือท้องเสียขึ้นมาฉับพลันทันใดนะ กากะมหาเล็กนั่นก็รู้ตัวแล้วครับว่าโดนทีเด็ดของชีวกโกมารภัจจ์เข้าไปเลยร้องถามท่านอาจารย์หมอชีวกบอกว่าท่านอาจารย์ขอรับนะเอ่อครับผมจะตายไหมครับกับผมจะตายไหมครับผมอะไรเงี้ยชีวกโกมารภัจจ์เลยบอกว่า พ่อกากะเอ๋ยนะพ่ออย่ากลัวไปเลยนะไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นเป็นอันตรายแก่ท่านได้หรอกนะเพียงแต่พระเจ้าอยู่หัวของท่านเนี่ยทรงเกรี้ยวกราดนัก เห็นทีจะรับสั่งให้ประหารเราเสียก็ได้นะเพราะเหตุนั้นเราไม่ควรจะกลับไปนะ จากนั้นก็มอบช้างพัดภัทวดีคืนแก่นายกากะ แล้วก็เดินทางต่อไปยังพระนครราชคฤห์เพราะตอนนั้นเนี่ยอยู่กลางทางแล้วนะฮะจะเข้าเขตราชคฤห์อยู่แล้วเมื่อรอนแรมไปโดยลำดับถึงพระนครราชคฤห์ก็เข้าเฝ้าพระเจ้าพิมพิสาร กราบทูลเรื่องนั้นให้ทรงทราบทุกประการนะ พระเจ้าพิมพิสารก็รับสั่งว่า พ่อ พ่อนายชีวกนะ เจ้าไม่กลับไปนั้นชื่อว่าเจ้าตัดสินใจได้ถูกต้องแล้วเพราะพระราชาจันทปัตโชตนั้นเหี้ยมโหดเป็นยิ่งนักนะ ก็เห็นทีจะให้ประหารชีวิตเจ้าเสียก็ได้นะครับนะ แต่ครั้นพระเจ้าปัดโชตตอนแรกโกรธอยู่นะ พอเสวยยาซึ่ง ปรุงด้วยเนยใสเนี่ยพอหายและหายประชวรก็หายโกรธไปด้วยนะครับนะส่งราชทูตราชทูตไปยังสำนักหมอชีวกโกมารภัจจ์บอกว่า เชิญท่านหมอชีวกมาเถิดนะเราจะให้พรนะ แต่หมอชีวกกราบทูล ฝากราชทูตกลับไปบอกว่า ไม่ต้องไปก็ได้พระพุทธเจ้าข้าขอใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทจงโปรดระลึกถึงความดีของข้าพระพุทธเจ้าก็เพียงพอแล้วนะครับนะ ในเวลานั้นครับ มีผ้าเนื้อดีเลิศอยู่ชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าผ้าสิไวยกะนะ ก็มีคนเอามาถวายพระเจ้าจันทปัชโชตเนี่ยนะครับนะ ชื่อว่าเป็นผ้าเนื้อดีเลิศประเสริฐมีชื่อเด่นอุดมอะไรเงี้ยนะเป็นเยี่ยมกว่าผ้าทั้งหลายเป็นอันมาก ตั้งหลายคู่หลายร้อยหลายพันหลายแสนคู่เนี่ยนะ หาผ้าที่จะมาเทียบทานกับผ้าสิไวยกะคู่นี้ได้ยากมากนะครับ แต่พระเจ้าจันทปัชโชตเนี่ยนึกถึงคุณงามความดีของหมอชีวกโกมารภัจจ์เลยส่งผ้าคู่นั้นไปพระราชทานแก่หมอชีวกโกมารภัจจ์แทนครับ ส่วนชีวกโกมารภัจจ์ได้มีความคิดขึ้นมาว่าผ้าสิไวยกะคู่นี้พระเจ้าจันทปัชโชตส่งมาพระราชทานเราเป็นผ้าเนื้อดีเลิศประเสริฐมีชื่อเสียงโด่งดังและและเยี่ยมกว่าผ้าทั้งหลายเป็นอันมาก ตั้งหลายร้อยหลายพันหลายแสนคู่นะครับนะทีนี้นอกจากพระผู้มีพระภาคเจ้าคือพระพุทธเจ้าเนี่ย หรือพระเจ้าพิมพิสารแล้วเนี่ย คนอื่นๆนอกจากนั้นไม่มีใครคู่ควรเลยที่จะใช้ผ้าสิไวยกะคู่นี้นะครับนะว่าแล้วก็ทำยังไงครับว่าแล้วก็ต้องเอาไปถวายสิครับเนาะนะเอาไปถวาย พระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้าก็ทรงสรรเสริญนะครับ มีอีกผืนหนึ่งเนี่ยเอาไปทำฝ้าเพดานนะอยู่ในคันธกุฎีของพระเจ้านะครับนะ โอเค แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเหมือนจะเป็นที่มานะให้ให้ หมอชีวกเนี่ยขอพระราช พระราชทานพระบรมราชานุญาตจากพระพุทธเจ้านะให้ภิกษุสงฆ์เนี่ย ให้อนุญาตให้ภิกษุสงฆ์สามารถรับจีวรสำเร็จรูปได้นะครับนะ นั่นเป็นที่มานะ วันนี้เห็นทีจะต้องเล่าไว้เท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าคนเล่าเนี่ยค่อนข้างจะง่วงนอน <laughs> เล่าไปอีกทีอีกต่ออีกอีกหน่อยนึงท่าทางจะหลับเป็นแน่แท้นะครับงั้น ต่อจากนี้เรื่องราวของหมอชีวกโกมารภัจจ์จะมีอย่างไรก็ติดตามได้ในวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับวันพรุ่งนี้ตอน สามทุ่มครึ่งจะพยายามมาให้ทันนะคืนนี้ อาจจะไม่ได้ตอบคำถามนะครับแต่ว่าคำถามถ้ามีข้อสงสัยอยากจะปรึกษาหารืออะไรกับผมวันศุกร์นะครับมาเจอกันได้นะเวลาเดียวกันนี่แหละนะครับคืนนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ